สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว เคสโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเคสสำหรับ iPhone 7 Plus นะครับ เป็นเคสแบบซิลิโคนครับ ตัวนี้เป็นทรงiPhone 13 นะครับ ก็คือขอบจะเป็นเหลี่ยมที่ผมได้มาจาก Lazada ราคาที่ 57 บาทครับผม ถือว่าถูกมาก ตัวนี้เป็นสี น้ำเงินเข้มนะครับ ที่ผมได้มาก็จะ ในตัวเว็บขายก็จะมีหลากหลายสีให้เลือก โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวดูกล่องก่อน กล่องก็ไม่มีอะไรครับ เป็นกล่อง ทั่วไป ตัวนี้ใส่ได้ทั้ง 7 พัทและ 8 พัทนะครับ เพราะว่า body เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยก็ได้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ซิลิโคนนิ่มๆนะครับ เหมือนเคส แท้ของ iPhone สัมผัสเหมือนกันเลย ก็จะมีโลโก้ Apple ก็จะมีรูกล้อง รูแฟลช รูไมค์ตัดเสียง นี่ข้างหลังที่ผมชอบ iPhone เคส iPhone พวกนี้มากก็คือ จะเป็นกำมะหยี่นะครับ จะเป็นกำมะหยี่ทำให้ ตัวข้างหลังเนี่ยไม่ได้กัดเคส อันนี้ก็จะมี คราบกาวนิดนึง นี่ครับก็ธรรมดาครับเคสราคาถูก ไม่ได้ซีเรียสครับผมใช้งานได้ก็โอเคแล้ว ข้างล่างก็จะมีรูสำหรับ ลำโพงแล้วก็ไมค์นะครับ จะเป็นแบบปิดข้างล่าง นี่ขอบก็จะเป็นขอบซิลิโคนครับ ไม่ใช่ขอบแข็งซิลิโคนนิ่มๆ เดี๋ยวผมลองมาใส่ ตัวจริงให้ดูเลยก็ได้นะครับ จะเป็นยังไง นี่ลงขอบพอดีครับ ใช้ได้ครับผม ตัวเคก็จะลงขอบพอดีไม่ขัดขอบ นี่ ขอบเหลี่ยม ดูตามสมัยดีครับผม การถือจับก็ ถือว่าถือจับได้ดีครับ จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ถ้าเทียบกับเคสทรงที่ผมใช้ประจำนะครับ จะเป็นลักษณะราวๆนี้เลย ทรงที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นขอบ มนๆ ขอบ กลมๆตาม ตามตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าเคสพวกนี้มันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่กำมะหยี่มันสุดขอบ เลยทำให้ไม่กัดเคส โอ้ยทำให้ไม่กัด มือถือไม่กัดตัวเครื่องเคสไม่กัดตัวเครื่อง นี่ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือกำมะหยี่จะไม่กัด โอ้ยกำมะหยี่จะไม่ได้คุม มาถึงขอบ แต่ก็มีกำมะหยี่ข้างหลังให้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเคสที่เป็น ซิลิโคนเพียวๆครับมันจะชอบกัดข้างหลัง การใส่ก็ถือว่ากระชับดีครับผม ใส่ ไม่ย้วยครับขอบไม่ย้วย ลงตัวพอดีเลย กับราคาแค่57 บาทนะครับถือว่า ทำให้ดูดีขึ้นไปอีกระดับเลย โอเค ยังไงก็ฝากไว้ สำหรับใครที่สนใจนะครับเคสราคาถูกคุณภาพดี ยังไงก็ลองดูครับผม ขอบคุณที่รับชมมากครับ ขอบคุณครับ